สารสกัดที่จะดูแลร่างกายเรา หลังจากที่เราดื่มพวกแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาการเมาค้างจากการที่เรา hangout บ่อย มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่ากลางคืนเราไปสังสรรค์เนอะไปปาร์ตี้ หรือว่าอยู่บ้านก็ตามที่จะชอบดื่มไวน์ดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะก็ทำให้ร่างกายเราเมาค้าง อาการเมาค้างก็คือความรู้สึกที่ตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมานะยังมีความรู้สึกที่ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนะดูแบบว่าไม่มีอารมณ์ไม่มีมูดที่จะทำงานเลยนะคะ ซึ่งมันไม่มีผลดีเลย นอกจากนั้นพวกแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ดีได้ ดังนั้นอาหารเสริมที่ดีที่จะดูแลร่างกายเรา 1 นะคะ สารสกัดอาร์ติโชกค่ะ ซึ่งสารสกัดอาร์ติโชกเป็นสารสกัดที่มีมาตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วค่ะ มีถิ่นฐานบ้านเดิมอยู่ที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ซึ่งตัวนี้ดีต่อตับมากๆเลย มันช่วยที่จะฟื้นฟูดูแลตับให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ทั้งจากการป้องกันตับของเรานะ ไม่ให้ถูกพวกสารพิษต่างๆ พวกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆ พวกนี้ที่ไปทำร้ายมัน แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการสร้างพวกเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่าที่ถูกทำลายไปจากพวกแอลกอฮอล์ต่างๆที่เรากินเข้าไปนั่นเอง และมันก็ยังช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำดีค่ะ ช่วยในเรื่องของการลำเลียงสารพิษออกจากร่างกาย ซึ่งน้ำดีเนี่ยช่วยทำให้ระบบน้ำย่อยในร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ 2. สารสกัดจากสมอไทยค่ะ สารสกัดจากสมอไทยเนี่ยจะช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารค่ะ ช่วยกำจัดพวกสารพิษต่างๆออกจากร่างกายค่ะ ซึ่งสมอไทยเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการปรับสมดุลของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดซึมอาหารทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นได้นะคะ 3. สารสกัดจากโสมค่ะ สารสกัดจากโสมนี่นะคะ ก็มีผลที่ดีต่อระบบประสาทส่วนกลาง โดยจะออกฤทธิ์ในการกระตุ้นให้ประสาทตื่นตัวค่ะ ร่างกายของเราจากการที่มันโทรมก็เลยทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าระงับ แล้วก็ผ่อนคลายประสาทค่ะทำให้ไม่รู้สึกอ่อนเพลีย สมองก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งมากขึ้น 4 สารสกัดจากหอยนางรมค่ะ ซึ่งสารสกัดจากหอยนางรมช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะทำให้อาการเมาค้างเนี่ยนะลดลงเลย ช่วยบำรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับค่ะกำจัดพวกสารพิษต่างๆนะออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายด้วยค่ะ 5 สารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดตัวนี้ช่วยบำรุงหรือว่าปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินอาหารค่ะ ช่วยลดปริมาณแก๊สในลำไส้ ลดการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ลดการปวดของกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ ก็ด้วยสารสกัด 5 ตัวนี้ก็ช่วยแก้แฮงก์ได้ดีค่ะ นอกเหนือจากนี้นะอาจจะมีสารสกัดอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการแก้แฮงก์อีกนะคะ แล้ววันหลังพี่ป้อจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ